อ่าอันนี้คือสิ่งที่ใส่ถุงถุงยังชีพนะครับ แล้วก็ก็มีน้ำพริกจากกลุ่มแม่บ้านหนึ่งเซตนะครับ
แล้วก็มีไข่เค็มนะคะ มีปลานะคะ กล้วยกล้วยฉาบนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะ
เป้าหมายของโครงการนี้นะคะ รักไทยร่วมกับ เป๊ปซี่โค เราจะแจกอาหารถึง หนึ่งล้านมื้อด้วยกันค่ะ เพื่อช่วยเหลือชุมชนและผู้เดือดร้อนโดยตรงในชุมชนในกรุงเทพและในประเทศไทยค่ะ
โครงการนี้เป็นความตั้งใจนะคะ เราตั้งใจที่จะมอบอาหารล้านมื้อ และอีกรูปแบบหนึ่งที่เราทำก็คือเราทำร่วมกับโรงทานที่แต่ละชุมชนมี และในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้นะคะ เชื่อว่าทุกท่านได้รับผลกระทบค่ะมากบ้างน้อยมาก แต่อยากจะเป็นกำลังใจนะคะ ให้เราได้ฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ในความกระทบกระเทือนของสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมที่มีโดยตรงกับ ตัวดิฉันเองและธุรกิจเนี่ย ในอีกมุมมองหนึ่งเรากลับได้เห็นน้ำใจของคนไทยร่วมชาติ พอเหตุเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยเรา ได้เห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่จะต่อสู้
ขอขอบคุณ มูลนิธิรักไทย แล้วก็ บริษัทเป๊ปซี่นะคะ แล้วก็ ทีมงานทุกๆคนนะคะ ที่ร่วมมือในครั้งนี้นะคะ ร่วมกันมาแจกนะคะ โดยที่ ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ
เป๊ปซี่และมูลนิธิรักไทยนะครับ ขอบคุณนะที่อุตส่าห์ของมาแจกให้
ทุกคนก็มีปัญหาอย่างที่เราทราบกันนะฮะจากจากจากปัญหาในเรื่องวิกฤตในเรื่องโควิดเนี่ยทำงานไม่ได้อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นถุงยังชีพที่ได้ มอบให้เขาในครั้งนี้เนี่ยเขาก็ชื่นชมแล้วก็ฝากขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนนะฮะที่ทำให้เกิดกิจกรรมแล้วก็เรื่องดีๆ อย่างวันนี้นะครับผมเองก็ยังยืนยันนะครับว่าเรามีความพร้อมนะครับแล้วมีทีมงานที่พร้อมสรรพมีความโปร่งใสในเรื่องการบริหารจัดการและการทำงาน นั้นเราก็คงจะยืนยันนะฮะแล้วก็ยืนหยัดอยู่บนหลักการว่าทำยังไงให้เราเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุด ให้กับผู้ที่เลือก องค์กรสักองค์กรหนึ่งนำเงินของเขาไปบริจาคให้ผู้ได้รับความเดือดร้อนแล้วเนี่ยเงินนั้นเกิดประโยชน์สูงสุดอันนั้นคือจุดยืนแล้วก็ความพยายามของเราที่จะทำให้รักไทยยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ